สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับช่วงรายการ Healthy Delicious อร่อยดีมีประโยชน์ by ปุ้มปุ้ยนะครับ ผมไกรเสริมตัวทับเที่ยงครับ แล้วก็หม่อมหลวงภาษารสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่อิงของเรานะครับก็วันนี้ก็เป็นรูปแบบรายการ2คนช่วยกันใช่ไหมครับ
ครับ ครับวันนี้เราจะทำเมนูสลัดทอดใช่ไหมครับอ่าครับ
สลัดทอดครับผมก็จะใช้ปุ้มปุ้ยผัดเผ็ด
อ่า
นะครับตัวนี้เป็นปุ้มปุ้ยผัดเผ็ดก็คือจะคลุกคลิกคลุกคลิก
อืม ครับ ครับ
นิดนึงนะครับ แล้วก็รสชาติเขาก็จะเป็นปลาที่ทอดแล้ว
ครับ
แล้วก็มีรสชาติของตัวเครื่องแกงนิดหน่อย แต่ไม่ได้ไปเคลือบเป็นน้ำซอสหรือเป็นน้ำแกง
อืม ครับ
นะครับ เพราะงั้นพอเปิดออกมาเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้เลย
อ๋อ
เอามายีนะครับ อันนี้จริงๆเนื้อปลาเป็นตัวแต่เอามายีก่อนครับ
เออ
บวกกับว่าเครื่องปรุงของเราไม่ว่าจะเป็นถั่วลันเตานะครับ
ครับ
ข้าวโพดแครอทก็เตรียมมาให้พร้อมนะครับ
แครอท ครับ
น้ำสลัดใช่ไหมครับ เริ่มกันเลยดีไหมฮะ
เอาเลยครับมา
ระหว่างรอเราก็ ทำไส้มันนะครับไส้ของตัวสลัดที่เราจะทำ
ครับ
ตามใจชอบเลยครับ ก็ไม่มีอะไรมากเลยครับ เมนูสุดแสนจะวิเศษสำหรับทุกคนอ่ะมาถึงสิ่งที่เราเตรียมไว้แล้วนะฮะเมื่อสักครู่ใส่เครื่องใส่ไส้เข้าไปหน่อยหนึ่งนะฮะ
อ่า นี่ขั้นตอนการทอดก็เลยต้องชุบไข่ก่อนเพื่อจะได้ชุบเกล็ดขนมปังได้นะครับมา
ขออนุญาต ครับผมถูกต้องฮะ ก็สำเร็จ
ครับ
ออกมาเป็น
สลัดทอดครับ
สลัดทอดกรอบนะครับปลาแมคเคอเรลทอดผัดเผ็ดทีเด็ดอีกสักเล็กน้อย
ของดีที่อยู่ในกระป๋องเมื่อกี้
ของดีที่อยู่ในกระป๋องที่เมื่อกี้เราแยกออกมาโดโซ
<laughs> เอาลุยครับลุย มีความหวานหอมของน้ำสลัด
ครับ
ตัวนี้นี่
ช่วยให้รสชาติมันขึ้นมาเยอะเลย
ใช่แล้วอืมอืม
นะครับ แล้วก็ตัวเนื้อปลาเองก็เข้ากันพอดีผมว่า
อืม
สูตรนี้ค่อนข้างลงตัว ใส่ความอร่อยด้วยรอยยิ้มใส่ประโยชน์ด้วยปุ้มปุ้ยนะครับกับช่วง Healthy Delicious อร่อยดีมีประโยชน์ by ปุ้มปุ้ยครับแล้วก็วันนี้นะครับขอขอบคุณ Index Living Mall รังสิตนะครับแล้วก็เสื้อผ้าสวยๆจาก Mario Nuvo ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณไกรเสริมผู้บริหารปุ้มปุ้ยนะครับแหมมีอาหารสุขภาพดีๆมาแนะนำอย่างนี้นะครับผมก็จะคอยเติมเรื่องสูตรเด็ดเคล็ดลับเพื่อความอร่อยเพิ่มอีกนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะครับ
ขอบคุณครับพี่ยิงครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ